ไม่ก็คือแค่จะบอกว่า this journey is gonna be tough นะคะ ก็มันก็จะมีความเหนื่อยมาก ๆ แต่ว่าปลื้มอยากให้นึกถึงวันที่เรามาเป็นวันแรกที่เราแบบตื่นเต้นตั้งใจที่จะมาอยากที่จะเป็นครอบครัวของ T U C L นะคะ ก็อยากให้จำความรู้สึกนี้ แล้วก็จะบอกว่าทุกๆคนก็คือมันเป็นเหมือนแบบจิ๊กซอว์ส่วนเล็กๆๆๆๆที่จะทำให้แบบมันเป็นแบบ big picture อะดังนั้นคือไม่สามารถที่จะขาดจิ๊กซอว์ส่วนใดส่วนหนึ่งไปได้
เห็นก็คือจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันมากเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนอยากจะ blooming ใน way ของตัวเองค่ะ ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็ตามธีมของพวกเราพวกเราพวกเราอยากจะเป็นตัวของตัวเองแบบที่ blooming ออกมามากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราเริ่มต้นด้วยอะไรดีพี่แพรว
เข้าใจเลยว่าการมายืนอยู่ต่อหน้าแบบทุกๆคนแล้วแบบเนี่ยคนดูเยอะขนาดเนี้ยเราต้องมา lead โดยที่เราก็ยังไม่เคย lead อะไรมาก่อนอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆ แต่ก็ณตอนนั้นสิ่งที่รู้สึกชอบเลยคือเรื่องของมิตรภาพ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราแบบบอกทุกคนเสมอว่าการมาคัด lead อะสิ่งที่ได้แน่นอนคือเรื่องมิตรภาพแน่นอนครับ
เต็มที่แล้ว แล้วก็อยากให้ทุกคนใช้เวลาตรงนี้ให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่โดยปัจจุบันที่แบบคนจะถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้วจะมาเป็นจะมาสมัครลีดไหมอะไรเงี้ยมี่ก็รู้สึกว่าก็สมัคร เพราะว่ามี่รู้สึกว่าเป็น moment ที่สนุกสนุกมากๆช่วงหนึ่งจริงๆพวกเราจะสิบปีแล้วนะแบบน่าจะเก้าปีถ้าแต่ถ้าเจ็ดศูนย์ก็น่าจะสิบปีป่ะครับ
อ่ะใช่ครับ เก้าปี
อืม
แต่การ
กันแบบสิบกว่าคนอ่ะมันไม่มีใครถูกใจทุกคนหรอก ดังนั้นการที่ session เอ่อของ TUCL เราอ่ะพอซ้อมเสร็จจะมีการวงกลม แล้วก็พูดความในใจของแต่ละคนปื้มว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆปื้มว่าสิ่งหนึ่งอันเนี้ยมันก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะ เหมือนเป็นการที่เราอ่ะได้รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วเราเราได้เคลียร์ตัวเองด้วยอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปื้มว่าความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างที่ปื้มบอกคือ ไม่มีใครแบบถูกใจเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ ก็คือสิ่งที่คนจะได้ติดตัวไปแน่นอนคือความตรงต่อเวลาค่ะทุกคน คือทุกคนจะตรงต่อเวลาแบบมากๆหลังจากจบลีดแล้ว ไม่ว่าจะไปทำงานหรือว่าไม่ว่าจะไปไหนคือสมมุติเขานัดเที่ยงคือเราจะไม่ไปเที่ยงแน่นอนเราจะไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยงคือถือว่าสายแล้ว นี่คือนิสัยที่ได้จากลีดแล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆนะคะ ความ punctuality เนาะปุ้มก็ไม่รู้จะฝากอะไรนอกจากว่าสู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็พยายาม cheer up เวลาที่มันมีคนหนึ่งท้อหรือว่ามันมีคนหนึ่ง down มันจะต้องเกิดวันนั้นอยู่แล้ว ก็อย่าลืมที่จะพาเพื่อนไปให้ถึงจุดหมายด้วย
ครับผมและนี่ก็คือ moment น่ารักน่ารักจากครอบครัว TUCL ของพวกเรานะครับผมที่มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณมาร์คภูมิมิวโชเปอร์กางกรด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากนะฮะ
แหล่งศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชน เราทุกคนระทึกหัวใจ ปลูกหยกทองไว้เคียงกองมุ่งประคองน้อมใจรักธรรมจักรบูชาเธอ เหลืองแดงแสงธรรมศาสตร์วิไลปกแผ่ไปในทุกทางสัญลักษณ์ดีเด่นเห็นกระจ่างมาเจือจางรักร่วมทางกันไป
ความ รู้สึกในงานบอลเหนื่อยมากๆ แล้วก็ เหนื่อยมาก ก็คือเหมือนคนที่หมุนตัวแบบปุ๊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 บอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลย แล้วก็ทุกอย่างคือผ่านไปเร็วมาก คือปื้มเข้าใจเลยว่า คือถ้าวันหนึ่งที่น้องไปถึงตรงนั้นอะน้องจะเข้าใจเลยว่าสิ่งที่มันซ้อมมาเหนื่อยมากๆ มันเพื่ออะไร มันเพื่อความ มันไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่มันเป็นเหมือนอะไรที่มากกว่านั้น และสิ่งที่ปื้มอยากจะบอกก็คือแบบ อยากให้น้องที่กำลังจะเป็นว่าที่ เจ็ดสิบห้า ได้ลอง experience แล้วก็ได้เขาเรียกอะไรอะเขาเรียกอะไร
ไม่มีใครรู้ลูก <laughs> ไม่มีใครรู้ลูก
ให้แบบให้แบบเอ่อหมายถึงว่าพยายาม seize the moment เยอะๆ แล้วก็ enjoy มันเยอะๆ มากที่สุด เพราะว่ามันย้อนเวลากลับมาไม่ได้ปื้มเชื่อว่าวันนั้นทุกคนก็คือใส่สุดอยู่แล้ว
ตั้งแต่วันที่พบกัน ยังจำมันได้ไหม รอยยิ้มที่เธอให้มา น่ารักและสดใส กอดนั้นที่แสนอบอุ่น กอดท่ามกลางแสงไฟ จูบแรกที่เราสัมผัส เธอเขินแทบไม่ไหว แต่เวลาบอกให้รู้ว่าเธอนั้นรักฉันมากเท่าไหร่ แล้วเธอก็รู้ว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหน ภาพเราเหล่านั้นที่มีความสุขเกินจะฝันใฝ่แค่เธอกับฉัน
ที่จะมอบให้
แค่เราเท่านั้น
เป็นการต้อนรับน้องเข้าสู่ครอบครัวเชียร์ลีดเดอร์
ตลอดจนนิรันดร์แต่ มันก็เป็นแค่ความทรงจำที่ไม่มีทางจะกลับ มาเหมือนเดิมแค่เพียงบังเอิญเผลอนึกถึงวันที่อยู่ด้วยกัน ข้างกาย มองดูเรารักกันกว่าใคร มันดีใช่ไหมที่ผ่านมา แค่ช่วงเวลาที่มีความสุข อยู่ในจินตนาการ ความรักที่มีให้กัน ยังทำฉันหวั่นไหวการเวลาบอกให้รู้ว่าเธอนั้นรักฉันมากเท่าไหร่และเธอก็รู้ว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหน ภาพเราเหล่านั้นที่มีความสุขเกินจะฝันใฝ่แค่เธอกับฉัน แค่เราเท่านั้นตลอดจนนี้ มันก็เป็นแค่ความทรงจำที่ ไม่มีทางจะกลับ มาเหมือนเดิมแค่เพียงบังเอิญแล้วนึกถึงวัน
นาน
เป็นรุ่นที่แบบอยู่กันมานานมากกว่าจะได้มีน้องอ่ะ
ทุกคนได้เห็นภาพตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมตั้งแต่ต้นยันงานฟุตบอลเลย
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือตามนั้นแหละครับผมว่าเราก็มีเหนื่อยบ้างสนุกบ้างนะครับผมเราก็ปนๆกันไปเนาะ
แต่ทุกอย่างก็ได้มาด้วยความเป็นมิตรภาพ
ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เราได้เจอกันได้พบกัน แล้วก็ได้สนุกทุกๆวันในการซ้อมนะคะ อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆที่ช่วย สร้างความทรงจำเหล่านั้นขึ้นมา แล้วก็ยังคิดถึงมันตลอดเวลาเป็นช่วงเวลาที่เราชอบมากๆในช่วงมหาลัย ก็อยากจะบอกว่าเอออยากให้ช่วย ซับเจ็ดสี่ช่วยส่งต่อช่วงเวลาดีๆเหล่านี้ไปให้กับน้อง เจ็ดสิบห้า ด้วย แล้วก็อยากให้ ช่วยเอ่อช่วยกันตั้งใจทำงานช่วยหัวหน้าลีดเจ็ดสิบห้า เพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่คิดว่ายิ่งใหญ่มาก เพราะว่ามันกลับมาในรอบ ห้า ปี ทุกคนก็ต้องตอรอคอยแล้วก็คาดหวังกับงานบอลปีนี้มาก คิดถึงทุกรุ่นเลย เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หรือว่า เจ็ดเอ็ด เจ็ดสิบ ทุกๆรุ่นสูงไปมากกว่านั้นก็คิดถึงหมดค่ะ คิดถึงพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ ให้โอกาสหนู ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ผลกันนะครับ ปกติจะเป็นพี่อ๋องนะพี่อ๋องกับปกติเป็นพี่อ๋องกับพี่หยกนะครับผมที่จะมา ชั้นปีที่สามนะครับ
ซึ่งน้องก็จะได้รับช่อดอกไม้นะคะ แล้วก็ป้ายแสดงความยินดีค่ะ จาก Irish Ohama สปอนเซอร์ของเราค่ะ นะคะ
ก็ไม่มองได้
ก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ดอกไม้นะคะ
เอาจริงผมก็ตื่นเต้นนะเอาจริงผม
น้องวาซี่ก็ได้รางวัล Best Performer ไปด้วย
บอกเลยว่าชั้นปี ไม่ได้มีผลนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห ซี แอล สองห้าครับ น้องนีน่าครับจากวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ครับ ที่สี่ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
นะครับผมช่อดอกไม้แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักต่างๆนะครับ
เหลือ
ก่อนได้ไหม
อาจจะมีหลงเหลืออยู่หรือเปล่าคะพี่เพชร
จากวัฒนธรรมศาสตร์ชั้นปีที่สองครับ และสี่ครับ
ขอให้น้องๆจดจำ moment นี้ตลอด
เลยนะครับ สิบห้าคนนะครับสี่เก้าครับ ปีนี้เชียร์ลีดเดอร์ธรรมศาสตร์ของเราเป็นโซน
ให้กำลังใจกันนะคะทั้งคนที่ได้รับคัดเลือกเป็นเชียร์ลีดเดอร์มาแสดงความยินดีกับน้องๆรุ่นที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ
ครับผมขอเรียนเชิญพี่ๆด้วยนะครับผม ที ยู ซี แอล ทุกรุ่นเลยนะครับผมที่มาในวันนี้นะครับ
ว่าสิ่งที่เราเหนื่อยมาทั้งหมดมันมันเพื่อวันนี้วันเดียวแล้วแบบ มันเป็น moment ที่โคตรดีในชีวิตอันหนึ่งครับ นั่นแหละครับยังไงก็อยากให้น้องๆในรุ่น เจ็ดสิบห้า ก็ได้มาประสบได้มาเจอแบบประสบการณ์แบบนี้ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามสองไป